โอมชรีกเนชายนามา ชยากเนสาริโอมกรปรเย นะโมนะมา โอมนะโมพุทธายะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็นอุดมมงคลอย่างยิ่ง ที่มีต่อพระมหาเถระรูปหนึ่งที่อุบัติขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทยและก็กลับได้เป็นอภิชาตบุตร ได้บรรพชาอุปสมบทและเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่เป็นพระหนุ่มเณรน้อย เป็นมหาปริญญาเป็นพระครูสัญญาบัตรและได้รับพระกรุณาโปรดเลื่อนสมณศักดิ์ตั้งเป็นพระราชาคณะ ในราชทินานามที่พระภัทรศีลสังวรท่านเป็นมาทุกอย่าง เพราะนั้นในวันนี้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งนั้นได้จัดงานบำเพ็ญกุศล Happy Birthday น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระภัทรศีลสังวรเจริญราหุระมหาเถระในวโรกาสที่ท่านรักษาธาตุสี่ขันธ์ห้าประคับประคองมาให้เราได้มาทำบุญครบ เก้าสิบหก ปีเต็ม
ปัจจุบันอย่างเดียว คณะนั้น ขอ
ทางสกลนครก็จะมีภาษาเป็นอัตลักษณ์ สิบหก ปีของท่าน พวกเราก็เช่นเดียว รอมาจะไม่เคยจะไม่มีมือเปล่ากลับบ้านนะวันนี้
ย่างไป อยู่กับหลวงปู่เทศ ธุดงคนิมิต
ที่ท่านเจริญอายุวัฒนมงคลครบ เก้าสิบหก ปีในวันนี้ วันนี้เราได้บุญและได้กุศล อย่างโยมบริจาคทานบริจาคเป็นเจ้าภาพก้อนทอง นี่เราได้บุญได้ทานคือบุญ ได้กุศลคืออะไรคือฟังเทศ กุศลแปลว่าความดี แปลว่าความฉลาด นะอานิสงส์หรือว่าการที่เราฟังเทศ การที่เราเป็นนักฟังนี่เราจะได้ความฉลาดคือกุศล เพราะนั้นคำสองคำนี้คนไทยเลยเอามาใช้คู่กันว่าบุญกุศล
วรวัตถุ
หันธรรมยังบุทธัสสะภะคะวะโตบุปผานมกรังกโรมาเส
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะ
ภะคะวะโต อะระหะโต
ระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ขอเจริญสุขเจริญพร สาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมจิตร่วมใจสามัคคีสร้างความดีจึงขอขอบคุณขอบใจ ท่านจงมีอายุวันนะสุขะพละสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่กันใดอันเป็นไปโดยชอบธรรมขอถึงนั้นจงพลันเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายชั่วกาลนานเทอญ
บุญเป็นความสุขชนิดหนึ่งมันอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละ เราทำแล้วโอ้เรามีความสุขจิตใจ อิ่มเอิบหน้าตาแจ่มใสเนี่ย บุญที่เราได้ทำ ถ้าเราว่า ทำบุญแล้วไม่ได้บุญมันก็ไม่ได้เพราะเราว่ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ถ้าว่าได้มันก็ได้ มันอยู่ที่เรานั่นเองนะ มันไม่ได้อยู่ที่ใคร คือวัดป่าเขาน้อยสถานที่แห่งนี้หลวงปู่ได้มาอยู่นานได้มาพัฒนาได้มาเป็น พระเถระที่ให้โยมทั้งหลายนั้นได้กราบได้ไหว้ได้ลึกถึงคุณงามความดีของท่าน
ไปเอะอะขึ้นมาจึง แถวบิณฑบาต นั่นไปขั้นพระรับไปเก็บไปแล้ว
วัดสายุกาในประมาณก็หนึ่งแสน
แต่หลวงพ่อเจริญ ใหญ่มาวัดบ้านได้บูชาก็ขอ
ใจเจ็ดพันษา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะเป็น ถวายแด่พระพุทธ
เจริญมาพระมหาเถระเป็นเกศหลวงปู่ล่ายิ่ง จะมีชีวิตรอด ตัดลงอย่างที่เราได้กล่าวเปล่งคำว่าสัตตังชีวตุ ขอให้ลบ
แล้วนอกจากต่อท่าผาแม่
ที่เราเสียไป คำว่าโลกในที่นี้เราตีความได้สองประการคือหนึ่ง ที่ว่าที่จะมาร่วมทำบุญด้วยคือเจ้าจากว่าพระ
สิบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มาเวียนแผ่นทองไม่ต้องทำแผ่นทอง ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะประมาณสองชั่วโมงนะคะให้รีบมาเขียนก้อนทองแผ่นทองพอหลังจากนั้นใกล้พิธี
พระเดชพระคุณหลวงปู่กราบ
ทองหนึ่งหนึ่งทองอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคา
ขอให้ท่านทุกทุกท่านมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจ มีชีวิตรุ่งเรืองด้วยเงินทองข้าวของอย่าได้บรรบากยากจนอายุมั่นขวัญยืนตลอดกาลนานเทอ
สาธุพันเต
ญ